สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เรามากินอะไรเผ็ดๆมันๆกันมั่งนะครับ เป็นผัดเผ็ดหมูสามชั้นครับ ก็ไม่เชิงผัดเผ็ดใหญ่ซะทีเดียวนะครับ ก็น้ำขลุกขลิกเอาไว้คลุกข้าวมั่ง ลุยกันในคลิปเลย
สวัสดีครับเพื่อนๆมาคลิปนี้เรามาผัดเผ็ดกัน ผัดเผ็ดหมูสามชั้นใส่มะเขือ วันนี้มีเมนูสองอย่างครับเพื่อนๆผัดกะหล่ำปีใส่หมูสามชั้นอันนี้ให้หลาน มีเผ็ดกับมีจืดครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆไปลุยกันในคลิปเลยครับเพื่อนๆไปลุยเลย หมูลงเลยครับเพื่อนๆลวนให้แตกมันก่อนเดี๋ยวค่อยใส่น้ำมันทีหลังเพราะหมูสามชั้นน้ำมันเขาเยอะ นี่ครับ พริกแกงเนี่ยลงไปเลยพริกแกงเผ็ด น้ำมันลงนิดหน่อยครับเพื่อนๆ ลวนใส่นี่ครับน้ำมันหอยหมูนุ่มนะเดี๋ยวหมูจะกระด้าง ปรุงรสเลยครับเพื่อนๆเกลือ ตาลนิดนึง ป้าชูครับเพื่อนๆ รอให้หมูสุกก่อนครับ อ่ะสุกได้ที่แล้วครับเพื่อนๆลงเลย มะเขือ นี่ครับ
ขั้นตอนสุดท้ายก็นี่เลยครับเพื่อนๆ กะเพราพริกซอยใส่ลงไป อ่าก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากครับเพื่อนๆเป็นผัดเผ็ดน้ำขลุกขลิกเอาไว้คลุกข้าวกินนะครับเพื่อนๆถ้าแห้งเกินไปก็จะไม่ดีก็เลยเอาน้ำหน่อยๆเนี่ยครับ โคเละโคเละโคเละไปเรื่อยๆเลยครับก็ไม่ได้มีอะไรคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอ่ะตอนนี้ก็ ขั้นตอนต่างๆก็เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยครับเพื่อนๆตอนนี้ จัด ให้ดีให้สวยงามเพื่อนๆว่าไงดูสิสวยไหมหน้าตาน่ากินหรือเปล่าครับเพื่อนๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ลุงติตำแหลกหน่อยนะครับเพื่อนๆอ่ะไปตอนนี้เราเสิร์ฟกันได้เลยครับเพื่อนๆดูเนี่ยหน้าตาน่ากินสวยงามเผ็ดจี๊ดจ๊าดเพื่อนๆ คลุกข้าวสวยร้อนๆนะครับเอาเสิร์ฟเลยครับนี่เลยใส่ถ้วยเลย เสิร์ฟกันแบบนี้เลยครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ เป็น ผัดเผ็ดหมูสามชั้นใส่มะเขือครับเพื่อนๆผัดแบบน้ำขลุกขลิกนะครับเอาไว้คลุกข้าวอ่ะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรมากมายก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับสวัสดีครับ